อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้พี่จะมา เอ่อสอนวิธีการมัด ต้นพริกไทยซีลอน บางต้นเนี่ยมันยังไม่จับใช่ไหมคะอ่าซูมมาใกล้ๆกับตากล้อง บางต้นเนี่ยมันยังไม่จับ บางต้นมันก็ มันเถามันก็เลื้อยแล้ว เข้ามา เข้ามาดูค่ะตากล้อง นี่ ไอไอกิ่งนี้มันจับนะคะ กิ่งนี้มันจับ แต่บางกิ่งเนี่ยมันไม่จับนะคะ เนี่ยบางกิ่งมันไม่จับ เราก็รวบมาเลยค่ะ เราก็รวบมา แล้วก็
แล้วก็มัด
อ่า มัดด้วย
มัดด้วยนี่
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
หนวดกุ้ง
อ่า หนวดกุ้งค่ะ หนวดกุ้ง เราไปซื้อมาจากร้าน
ทุกอย่างยี่สิบ
อ่าทุกอย่างยี่สิบก็ได้ หรือว่าร้านที่เขาขาย อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ มันจะมีอยู่นะคะ ก็เรียกว่าหนวดกุ้งอะค่ะ แล้วเรามาต่อกันนะคะ มันสั้นใช่ไหม เรามาต่อกัน ต่อแล้วก็มันจะรัดแน่นกว่าค่ะ เพราะมัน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 มีซิปล็อกอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า
นี่นะมาดู
เดี๋ยวนะคะ อ่า เรามารวบไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มัด มัดนะคะ เพื่อช่วยมันอีกทางหนึ่ง ที่มันร่วงนะคะ กว่ามันจะ เดินได้สะดวกอะค่ะ เราต้องช่วยมันก่อนนะคะ อ่าน้องเตยเอามา มา มาตาช่างตาตากล้องมา มา มา มาดูแม่ แม่ล็อก ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ อ่า มาดูแม่ล็อก ล็อกซิปล็อกอย่างนี้นะคะ รูดให้สุดเลยค่ะ อ่า แล้วมันก็จะมัด เราแต่งไปเรื่อยๆ อ่า ซิปล็อกอย่างนี้นะคะ เอ่อ ขนุน ขนุน ทวาย พันทวาย อ้าว ต่อไปก็ ก็
ต่อไปนะ
จะรัดเพิ่ม ไปทีละขั้น ทีละขั้น อ่า ไปทีละขั้นเลย ช่วยเขานะคะ เพราะตอนนี้เขาลากเขาเดินแล้วค่ะ
แล้วเขาก็พอเดินได้แล้วนะคะ
อ่าลากเขาช่วยให้เขาพยุงให้เขาเดิน เพราะว่าที่มันยาว เพราะว่าแม่ไม่มีเวลามาผูกอะนะ ก็ปล่อยไว้เลย
ฝากให้เทวดาดูแล
<laughs> ฝากให้เทวดาดูแล แล้วตอนนี้พอแม่ว่างแม่ก็เลยต้องมาช่วยเขา แต่ก็ไม่นานนะคะ รากมันก็จะจับ
ไม่นานนะคะ
เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ คลิปที่ช่วยพยุง เอ่อ ไม่ใช่เฉพาะ ต้น ใช้กับท่อ PVC นะ ใช้กับ เอ่อ เสา อะไรก็ได้ที่มันเลื้อยๆอยู่ แล้วก็เราช่วยมันถ้าว่ามันไม่จับนะ มันก็จะช่วยพยุงได้ อ่า นี่มา มา มาใกล้ๆเลยค่ะ ตากล้องแม่มาใกล้ๆเลย อ่า นี่คือซิปล็อก มันจะไม่หลุดเลยค่ะ มันจะย้ายไม่ได้เลย อ่า โอเค
นี่นะคะ
วันนี้ขอจบคลิป
เพียงเท่านี้
อ่า วิธีการสอนมัดต้นพริกไทยกับ เชือกหนวดกุ้งนะคะเพราะว่าเชือกฟางมันจะไม่อยู่ เชือกอย่างอื่นมันจะไม่อยู่มันจะร่วง
ไม่อยู่แน่นอนค่ะ
อ่า มันจะ เราจะผูกมันไปเรื่อยๆค่ะ ผูกไปเรื่อยๆช่วยเขาเดิน เดี๋ยวอีกหน่อยพอเขาจับ
พอเขาจับ
เราก็ไม่ต้องช่วยอะไรเขาละเราจะสูงขึ้นไปเอาน้ำเตยสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปตามยอดนะคะ
ได้แล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าเก็บไม่ได้นะคะต่อไปเพราะว่าเราจะมีขั้นบันไดช่วยเก็บ พริกไทย อายุประมาณ หกเดือนไม่ถึงประมาณห้าเดือนค่ะเพราะพี่ปลูกเดือนพฤษภา นะคะ อ่ายาวขนาดนี้แล้วค่ะ เราต้องช่วยกันแต่ง
แม่แต่เล็กมากก็เลยแต่งไม่ค่อยถึง ก็เลยต้องใช้เก้าอี้แบบเสานู้น
เดี๋ยวจะพ่อตัวสูงกว่าเดี๋ยวพ่อจะมาปลูกอีกทีนึงที่ยอดยอดนะ
นี่นะคะเห็นไหม
อ่าพลิกล็อก
มันสูงใกล้ถึงปลายยอดแล้วนะคะ แล้วก็
โอเค เรา ขอจบคลิป
เพียงเท่านี้นะคะ
การปลูกวิธีการปลูกพริกไทยไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากที่รับชมโอกาสหน้าเดี๋ยวที่จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ